ลูกสาวฉันไม่เหมือนเด็กคนอื่น
โตขนาดนี้แล้วอ่ะยังจะขโมยของอีก
ขอโทษนะคะ นี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอาของของคนอื่น ขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะหนูแค่
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวพวกเราจ่ายเอง
ตั้งแต่ดูแลเธอมาก็มีแต่ความกระวนกระวายใจ เหนื่อยล้าไม่รู้จบ
นี่ ให้เวลาคนอื่นได้หลับได้นอนบ้างได้ไหม
ขอโทษค่ะหนูแค่
พอแล้วเขาไม่รู้เรื่อง รีบพาเขาไปนอนเถอะ
ระหว่างฉันกับเธอมีแต่การตำหนิและขอโทษมาเสมอ
เสื้อเปิ้ลได้ไหมเสื้อเปิ้ลได้ไหมเสื้อเปิ้ล
นี่เงียบๆหน่อยได้ไหม
วันนี้ก็เหมือนกัน
นี่อยาก หายไปไหนอะ หายไปไหนเนี่ย คุณคะ เห็นคนในรูปนี้เดินผ่านมาทางนี้บ้างไหมคะ
ไม่เห็นนะครับ
โอ๊ย อยู่ไหนอะ คุณคะ เห็นผู้หญิงในรูปนี้เดินผ่านมาทางนี้ไหมคะ
ไม่เห็นนะครับ
ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
คุณใจเย็นเถอะ
เสื้อเปิ้ลได้ไหมเสื้อเปิ้ลได้ไหม
เห็นคนในรูปนี้ผ่านมาบ้างไหมคะ
ตรงนู้นไงครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม บอกแล้วไง ว่าอย่าเดินเพ่นพ่านอ่ะ
อันนี้
อันนี้ฉันอยากให้ลูกกิน แค่อยากให้ลูกกิน ฉันรู้ว่าลูกสาวฉันชอบกินอันนี้ ขอโทษ ฉันแค่ซักผ้าให้ลูกฉัน
เห็นคนในรูปนี้ผ่านมาบ้างไหมคะ
ขอโทษ ฉันแค่อยากให้พลอยเอาไปกินที่โรงเรียนพรุ่งนี้
ขอโทษนะแม่
ลูก ลูกร้องไห้ทำไม ลูกกลับบ้านไม่ถูกใช่ไหม เดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวแม่พาไป
ป่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ฉันได้เป็นแม่แล้ว เป็นแม่ของแม่